สนับสนุนโดย การแข่งขันตีไกลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Thailand Long Drive Championship การแข่งขันที่เฟ้นหานักกอล์ฟจอมพลังที่ตีไกลที่สุดเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมการแข่งที่สหรัฐอเมริกา โดยเริ่มจัดการแข่งขันในปีแรก และได้รับการตอบรับจากนักกอล์ฟที่มั่นใจในฝีมือมากมาย และก็ได้แชมป์ตีไกลคนแรกของ Thailand Long Drive Championship ที่ได้ไปแสดงพลังที่สหรัฐอเมริกา ได้แก่โปรโรเจอร์ เคียตะวัน ปูควนัทผู้ชนะที่สร้างสถิติการระเบิดพลังไกลถึง สามร้อยเจ็ดสิบสาม หลา พร้อมก้าวเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปเข้าร่วมการแข่ง World Long Drive Championship แม้โปรโรเจอร์จะไม่สามารถทำได้ตามที่หวังไว้ แต่ประสบการณ์ที่ได้มาร่วมการแข่งขันในเวทีระดับโลก และการได้เจอนักกอล์ฟมากมายก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ พร้อมกับความหวังที่จะส่งนักกอล์ฟจอมพลังของไทยเข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้ง และส่งผลให้เกิดการแข่งขัน Thailand Long Drive Championship ในปีต่อมาขึ้น พร้อมผลตอบรับที่เพิ่มมากขึ้น และผู้ชนะในศึกสุดท้ายก็คือโปรบอลอิทธิศาสตร์ดำเลิศที่ก้าวขึ้นแท่นแชมป์ตีไกลตัวแทนประเทศไทย สู่การแข่งขัน World Long Drive Championship ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และหลังจากการเตรียมตัวอย่างหนัก โปรบอลก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยคนที่สอง ที่จะได้ไประเบิดพลังใน World Long Drive Championship แต่ก็ไม่สามารถสู้กับนักกอล์ฟมากฝีมือที่มารวมตัวกันได้ ส่งผลให้โปรบอลมาไกลที่เพียงเท่านี้ พร้อมประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่หาไม่ได้จากเวทีทั่วไป และในปี สองพันยี่สิบ ปีที่ สาม ของการเฟ้นหาจอมพลังตีไกลตัวแทนประเทศไทย Thailand Long Drive Championship แม้จะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่เรียกได้ว่าผลตอบรับก็ไม่แพ้ปีก่อนหน้า โดยหลังจากผ่านการคัดเลือกที่เข้มข้น แชมป์ในปีที่ สาม ตกเป็นของณชนนท์ วิวัฒนาถที่คว้าแชมป์ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าโปรนนท์ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน World Long Drive Championship ในปีนั้น แต่ก็สร้างมาตรฐานในการสร้างระยะ ได้สมฐานะแชมป์ประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยระยะ สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้า หลา และในปีที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม Thailand Long Drive Championship ก็พร้อมที่จะกลับมา เพื่อเฟ้นหาหนึ่งเดียวที่จะเป็นจอมพลังตัวแทนประเทศไทย ไปแสดงพลังในรายการแข่งขัน World Long Drive ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มาร่วมรุ้นไปพร้อมกันว่าใครจะเป็นฮีโร่คนต่อไป โดยในปีที่ สี่ ของการแข่งขัน Thailand Long Drive Championship แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบ ณชนนท์ วิวัฒนาจะได้สิทธิ์ที่เข้าชิง ในรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติทำให้รอบ Qualify Match จะคัดเลือกกันเพียง สามสิบเอ็ด คน โดยในรอบ Qualify เป็นการแข่งขันในรูปแบบ Simulator โดยนักกอล์ฟแต่ละท่านจะมีจำนวนลูกกอล์ฟที่ใช้แข่ง แปด ลูก มีเวลาให้ท่านละ สาม นาที และจะนับระยะจากลูกที่ได้ระยะที่ไกลที่สุด จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ที่สนามกอล์ฟ Black Mountain Golf Club หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ จะต้องแข่งขันกัน สาม สนามดังนี้ เริ่มคัดเลือกครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ที่ Golf Town Golf Simulator กรุงเทพ คัดเลือก สิบเอ็ด คน สนามที่ สอง วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ที่ M Sport Driving Range Golf Simulator เชียงใหม่ คัดเลือก สิบ คน และโอกาสอีก สิบ คนสุดท้าย จะกลับมาคัดเลือกกันในวันที่ สี่ มีนาคม ที่ Golf Town Golf Simulator กรุงเทพ และจอมพลัง สามสิบสอง คนสุดท้าย จะต้องไปปะทะวงสวิงในรอบ Final ที่สนามกอล์ฟ Black Mountain Golf Club หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ และในสัปดาห์นี้เราจะไปติดตามกับผลการแข่งขันรอบ Qualify Match ในสนามแรก จัดการแข่งขันที่ Golf Town Golf Simulator กรุงเทพบรรยากาศก็เต็มไปด้วยผู้ท้าชิง และกองเชียร์ของแต่ละคนที่มาส่งกำลังใจอย่างหนาแน่น โดยนักกอล์ฟที่น่าสนใจในการแข่งขันรอบที่ หนึ่ง คงจะหนีไม่พ้นโปรพีทเดชณัฐรัตน์จิตเจริญชัยชนะรองแชมป์เอเชีย Long Drive Championship และโปรหวายณชนมงคลล่าที่มาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่ โดยก่อนหน้านั้น สาม ครั้งสามารถผ่านเข้ารอบ Final ได้ทุกครั้ง อีกหนึ่งนักกอล์ฟขาประจำที่มาร่วมการแข่งขันทุกครั้ง และอีก สอง คนที่น่าจับตาคือ สอง นักกอล์ฟจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ คือสิงโตพิษณุสลิเมคาและหมูณัฐพลชอบธรรมและการแข่งขัน Thailand Long Drive สองพันยี่สิบสาม รอบที่ หนึ่ง ที่ Golf Town Golf Simulator นักกอล์ฟที่จะมาร่วมการแข่งเป็นคนแรกได้แก่โปรแม็กนภัสแซลิมที่ครั้งนี้กลับมาร่วมการแข่งขันเป็นครั้งที่ สอง เข้ารอบ Final มาได้ หนึ่ง ครั้งด้วยระยะ drive เฉลี่ย สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ หลา แล้วลูกแรกก็เริ่มต้นได้อย่างดีระเบิดพลังสร้างระยะได้ไกลถึง สามร้อยสี่สิบเจ็ด หลา สร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้ทันทีตั้งแต่เริ่มเกม ลูกที่ สอง และลูกที่ สาม โปรแม็กก็เรียกเสียงเชียร์ได้อีกครั้ง โดยการใส่แบบสุดตัวทำระยะได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ด และ สามร้อยห้าสิบเจ็ด หลาตามลำดับ สี่ลูกต่อมาแม้จะทำระยะได้ไกลอยู่ที่ สามร้อยหกสิบถึงสามร้อยหกสิบแปด หลา ก็มีเพียงลูกเดียวที่เข้ากริดคือลูกที่ หก ที่ระยะ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ หลา ตอนที่ลูกที่ แปด ลูกสุดท้ายโปรแม็กก็ยังใส่แบบเต็มที่เก็บระยะไปได้ไกลถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด หลา แต่ทิศทางของลูกหลุดกริดไปทางซ้ายนิดเดียวเท่านั้น ส่งผลให้นักกอล์ฟคนแรกของการแข่งขันทำระยะได้ไกลที่สุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ หลา คนที่ สอง ที่จะมาร่วมสร้างสีสันในการแข่งในปีนี้ ได้แก่โปรพีทศักดิเดชภูลสวัสดิ์นักกอล์ฟที่มาร่วมการแข่งขันเป็นปีแรก มาดูกันว่าฝีมือของโปรพีทจะสามารถผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ เริ่มเกมมาได้ สี่ ลูก โปรพีทก็ยังไม่สามารถสร้างระยะได้ โดยระยะที่ไกลที่สุดคือลูกที่ สี่ ที่ทำระยะได้เพียง สองร้อยหกสิบแปด หลาเท่านั้น ก่อนที่ลูกที่ ห้า แม้จะสามารถสร้างระยะได้ไกลถึง สามร้อยสิบสี่ หลา แต่ทิศทางของลูกบอลก็ยังคงไม่เข้ากริด
ใจเย็นพี่ใจเย็น ได้อยู่ได้อยู่
ลูกที่ หก โปรพีทก็เร่งเครื่องอย่างต่อเนื่อง พร้อมสร้างระยะได้ไกลอีกครั้งที่ระยะ สามร้อยยี่สิบสี่ หลา ทำให้ทิศทางของลูกบอลยังคงไม่เข้ากริด เข้าสองลูกสุดท้ายแห่งความหวังของโปรพีท เจ้าตัวยังคงทำได้ไม่สำเร็จ โดยสร้างระยะในลูกที่ เจ็ด ไปได้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลา และลูกสุดท้ายอีก สามร้อยหก หลา แต่ทิศทางของลูกบอลก็ยังคงไม่เข้ากริดทำให้ระยะคงไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบสุดท้ายอย่างแน่นอน มาต่อกับคนที่ สาม กฤษฐาแช่มช้อยหรือโปรโอ๊ตที่มาร่วมการแข่งขันทุกปี และสามารถผ่านเข้ารอบได้ถึง สอง ครั้ง เริ่มเกมมาที่ลูกแรกโปรโอ๊ตก็ยังเร่ง speed ใส่แบบไม่ยั้ง แต่ทิศทางของลูกก็ยังไม่เป็นใจแม้จะสร้างระยะที่ไกลถึง สามร้อยสามสิบสอง หลา แต่ทิศทางของลูกยังหลุดออกไปทางซ้ายอย่างน่าเสียดาย ก่อนที่ลูกที่สองโปรโอ๊ตจะเริ่มทำสมาธิได้ พร้อมตีได้ไกลถึง สามร้อยยี่สิบห้า หลา และสร้างระยะของตัวเองได้สำเร็จ แต่เป็นที่น่าเสียดาย เพราะหลังจากนั้น หก ลูก โปรโอ๊ตก็ไม่สามารถสร้างระยะเพิ่มได้ ตีลูกทิศทางหลุดกริดไปทุกลูก ทำให้ตอนนี้โปรโอ๊ตยังมีลุ้นเข้ารอบด้วยระยะ สามร้อยยี่สิบห้า หลา มาต่อกับผลงานของคนที่ สี่ มาดูสวิงของโปรการภคเทพสุนทรชื่นกันบ้าง โปรการมาร่วมการแข่งขัน สอง ครั้ง เข้ารอบ final ได้ หนึ่ง ครั้ง และสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยระยะ drive เฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ หลา กลับมาครั้งนี้จะมีพัฒนาการอย่างไรบ้าง โปรการเริ่มเกมมา ห้า ลูกแรกยังคงไม่เข้ากริด โดยเจ้าตัวต้องรอถึงลูกที่ หก จึงจะสามารถทำระยะของตัวเองได้ โดยระยะ สามร้อยสามสิบเจ็ด หลา คลายความกดดันของตัวเองได้สำเร็จ เพราะเหลืออีกสองลูกให้ลุ้นต่อ แต่หลังจากนั้นโปรการก็ไม่สามารถทำระยะเพิ่มได้ จบการแข่งขันโปรการสร้างระยะได้ไกลถึง สามร้อยสามสิบเจ็ด หลา ต่อกับผู้เข้าแข่งขันคนที่ ห้า ได้แก่โปรปลั๊กพลาธรพิทักษ์คู่สุวรรณ อีกหนึ่งนักกอล์ฟที่มาร่วมการแข่งขันเป็นประจำ เริ่มการแข่งขันมาโปรปลั๊กก็เปิดเกมไปได้ด้วยระยะ สามร้อยยี่สิบเก้า หลา แต่สวิงยังคงไม่เข้าที่เมื่อทิศทางตีหลุดกริดไปนิดเดียว ก่อนที่ลูกที่สองถึงลูกที่ห้า โปรปลั๊กยังคงเล่นเครื่องไม่ได้ ตีลูกทิศทางหลุดออกกริดไปอีก โดยระยะที่ดีที่สุดหลังจากผ่านมา ห้า ลูกอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสอง หลา แต่ทิศทางของลูกก็ยังไม่เป็นใจเท่าไหร่นัก ก่อนที่เข้าลูกที่หก ระยะของโปรปลั๊กก็เริ่มแม่นขึ้นเมื่อสร้างระยะที่ไกลถึง สามร้อยสี่สิบสาม หลา ก่อนที่ลูกที่ เจ็ด และลูกที่ แปด โปรปลั๊กจะเริ่มผ่อนแรงลง ทำให้ระยะที่ดีที่สุดของโปรปลั๊กตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม หลา ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ สอง ต่อจากโปรแม็ก พร้อมส่งโปรการภคเทพสุนทรชื่นลงไปอันดับที่ สาม คนที่ หก ของการแข่งขันเป็นนักกอล์ฟที่สนใจมาร่วมการแข่งขัน และยังเป็นนักกอล์ฟที่ศึกษาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย สิงโตพิษณุสิริเมฆา มาดูผลงานของสิงโตกันว่าจะสามารถทำระยะได้ไกลที่สุดขนาดไหน เปิดเกมมาที่ลูกที่หนึ่งก็เรียกเสียงเชียร์ได้อย่างสนุก เมื่อสิงโตทำระยะได้ที่ สามร้อยสามสิบแปด หลา ถือว่าเริ่มต้นได้ดี เมื่อลูกที่สองยังตีพลาดไป เข้าลูกที่สามสิงโตก็ระเบิดพลังอีกครั้ง และเก็บระยะไปได้ สามร้อยสี่สิบสอง หลา แต่ทิศทางหลุดไปทางซ้ายเพียง แปด หลา ลูกที่สี่แม้ตีเข้ากลางกริดแต่ระยะของสิงโตก็ยังไม่ดีขึ้น ทำได้เพียง สามร้อยหนึ่ง หลา ลูกที่ห้าและลูกที่หก สิงโตเหมือนจะเสียสมาธิไปนิดหน่อย แม้จะทำระยะได้ไกลถึง สามร้อยสามสิบห้า หลา และ สามร้อยสามสิบสาม หลา แต่ทิศทางของลูกก็ยังหลุดทางซ้ายไป ลูกที่เจ็ดสิงโตก็สร้างระยะเพิ่มได้เป็น สามร้อยสี่สิบห้า หลา เป็นระยะที่ดีที่สุดตอนนี้ ก่อนที่เข้าลูกสุดท้ายสิงโตก็ยังใส่แบบสุดตัว แต่ทิศทางของลูกก็ยังออกซ้ายไป ทำให้ตอนนี้สิงโตทำระยะได้ไกลที่สุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า หลา ขยับขึ้นเป็นที่สอง แซงหน้าโปรปลักและโปรการ มาถึงนักกอล์ฟจอมพลังอีกหนึ่งคน คนที่เจ็ดมีชื่อเล่นว่าอูณัฐพลชอบธรรม เริ่มมาที่ลูกแรกทิศทางของอูยังหลุดกรอบไปเพียงเจ็ดหลา แต่ก็สร้างระยะที่ทำให้ทั้งห้องฮือฮาได้ด้วยระยะ สามร้อยหกสิบหก หลา ต่อด้วยลูกที่สอง อูก็ยังใส่แบบไม่ออมแรง สร้างระยะเรียกเสียงเชียร์ได้อีกครั้งด้วยระยะ สามร้อยหกสิบเจ็ด หลา ไกลกว่าลูกแรกหนึ่งหลา ลูกที่สาม อูก็สามารถสร้างแรงกดดันครั้งใหญ่ได้ แม้ทิศทางของลูกนี้จะหลุดกริดไปทางซ้าย สิบ หลา แต่ก็ยังสามารถทำระยะออกมาแบบสุดโหดที่ระยะ สามร้อยแปดสิบสาม หลา ลูกที่สี่ก็เก็บระยะไปได้อีก สามร้อยหกสิบเจ็ด หลาอีกครั้ง มาถึงตอนนี้หลายคนคงคิดว่าด้วยการตีแบบนี้อูต้องหมดแรงอย่างแน่นอน แต่หลายคนต้องคิดผิด เมื่อสี่ลูกสุดท้าย อูประเดิมลูกที่ห้าด้วยการตีไปได้ไกลถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า หลา เหลืออีกเพียงสามลูกอูยังแรงไม่ตกใส่ลูกที่หกแบบเรียกเสียงเชียร์ได้อีกครั้ง ด้วยการตีไปถึงระยะ สามร้อยแปดสิบสี่ หลา และลูกไม่หลุดกริด ทำให้ตอนนี้อูทำระยะของตัวเองได้สำเร็จ สามารถตีประคองจนหมดเวลาได้ แต่อูก็ยังไม่หมดแค่นั้น ลูกที่เจ็ดเสียงเชียร์ก็มาอย่างต่อเนื่อง เมื่ออูเก็บระยะไปได้อีก สามร้อยแปดสิบเจ็ด หลา
สามร้อยแปดสิบเจ็ดหลาครับ
และปิดท้ายด้วยลูกสุดท้ายตามเสียงเชียร์ด้วยการใส่แบบเต็มที่ และก็สามารถสร้างระยะได้อีก สามร้อยแปดสิบห้า หลา โดยทั้ง แปด ลูกมีหลุดกิดไปเพียง สาม ลูกเท่านั้น ทำให้ตอนนี้อูขยับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งที่ระยะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด หลา และเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ที่ต้องตีต่อจากอูต้องใส่แบบสุดตัวอย่างแน่นอน หากหวังที่จะผ่านเข้ารอบ สนับสนุนโดย